สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจี๊ยบจะมาแนะนำน้องรักคนใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ Colly-j collagen ค่ะ หลายๆคนนะคะคงเห็นแล้วนะคะว่าเจี๊ยบลงทั้ง IG ทั้ง Facebook นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ทานจริงๆนะคะ แล้วก็ทานทุกวันด้วยค่ะ ทานมาประมาณถ้าเดือนนี้ก็ประมาณเดือนที่ 3 แล้วนะคะ หลายคนถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ช่วยเรื่องผิว ผิวเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ผมนะคะจะรู้สึกว่าตั้งแต่ทาน Colly-j collagen มาเนี่ยรู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมยาวเร็วขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของข้อเข่าต่างๆนะคะ หรือว่าข้อต่างๆของร่างกายเนี่ยก็จะช่วยให้ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับเจี๊ยบเนี่ยบางทีที่เจอแดดเยอะๆ ช่วงที่ถ่ายละครเยอะๆเนี่ยเจี๊ยบก็จะดื่มวันละ2ซองนะคะ ก็คือตอนเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนค่ะ น้องเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ กล่องนึงเนี่ยจะมีประมาณ10ซองนะคะ ซึ่งจะทานทุกเช้าเลยค่ะนี่ค่ะ ทานง่ายมากนะคะ นี่ แค่เทลงไปนะคะ เขาสามารถผสมได้ทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็น หรือว่าน้ำที่แบบเป็นอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ เพราะเขาละลายเร็วมาก อย่างเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบชอบทานน้ำเย็นนะคะ ก็ขออนุญาต เทน้ำเย็นลงไปค่ะ คนไม่ถึง10ครั้งนะคะ เดี๋ยวนับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 น้องละลายแล้ว เห็นไหม ละลายแล้วเลยค่ะ ละลายเร็วมากนะคะ ไม่ว่าจะน้ำอะไร นี่ขนาดน้ำเย็นมากค่ะ เขาก็ละลายแล้ว นี่ สำหรับเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบจะดื่ม ตอนเช้านะคะ ตอนท้องว่าง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่ กระเพาะของเราเนี่ยดูดซึม collagen ได้ดีที่สุดนะคะ ที่สำคัญนะคะ ดื่มง่ายค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ รสชาติเนี่ยจะหวานอมเปรี้ยวค่ะ แล้วก็ รสชาติจะหวานๆแบบนี้นะคะ แต่น้ำตาลเขา 0% ค่ะ ทานยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ ถ้าใครต้องการผิวสวย ผมสวย แล้วก็ข้อเข่าดีเนี่ย อย่าลืม Colly-j collagen นะคะ นี่ค่ะ กล่องก็เป็นแบบนี้ค่ะ